ประวัติพุทธศาสนาในไทย จากอดีตสู่อนาคต พุทธศาสนาในประเทศไทยมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับวิถีชีวิตวัฒนธรรม และสังคมของคนไทย ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันพุทธศาสนาได้กลายเป็นศาสนาประจำชาติที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดแนวทางการดำเนินชีวิต และในอนาคตพุทธศาสนาจะยังคงเป็นแสงนำทางที่ช่วยสร้างสมดุลในโลกที่เปลี่ยนแปลงไป พุทธศาสนาในอดีต การเริ่มต้นและความรุ่งเรือง การเผยแผ่พุทธศาสนาในไทย พุทธศาสนาเข้ามาสู่ประเทศไทย ตั้งแต่สมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ 6 ถึง 11 โดยเริ่มต้นจากการเผยแผ่ของพระสงฆ์จากชมพูทวีปตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ พุทธศาสนาได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์และชนชั้นปกครองทำให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งในดินแดนสุวรรณภูมิ ในสมัยสุโขทัย พระมหากษัตริย์พ่อขุนรามคำแหงทรงส่งเสริมพุทธศาสนาอย่างยิ่ง โดยมีการสร้างพระพุทธรูป และวัดวาอาราม รวมถึงการจารึกวัฒนธรรม และศีลธรรมตามหลักพุทธธรรม ในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ พุทธศาสนาได้รับการส่งเสริมผ่านการสร้างพระมหาเจดีย์วัดวาอาราม และการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช พุทธศาสนาในปัจจุบัน ความสำคัญและความท้าทาย พุทธศาสนาในสังคมไทย ปัจจุบันพุทธศาสนายังคงเป็นหลักในชีวิตของคนไทย ผ่านการทำบุญ ปฏิบัติธรรม และเทศกาลทางศาสนาเช่น วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา และวันอาสาฬหบูชา อย่างไรก็ตามพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน ต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน เช่น การเปลี่ยนแปลงของค่านิยม ในสังคม การปฏิบัติธรรมที่ลดลง และการตีความคำสอนที่แตกต่างกันในยุคดิจิทัล พุทธศาสนาในอนาคต ความหวังและการปรับตัว การปรับตัวของพุทธศาสนา ในอนาคตพุทธศาสนาจะยังคงมีบทบาทสำคัญในประเทศไทย โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่เช่น การใช้สื่อออนไลน์ในการเทศนาการสร้างแอปพลิเคชันธรรม และการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมแบบเสมือนจริง การศึกษาในพุทธศาสนาจะเน้นการเชื่อมโยงคำสอนเข้ากับชีวิตประจำวัน เพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงและเข้าใจง่ายขึ้น พระสงฆ์และฆราวาสจะต้องร่วมมือกันในการสืบทอดศาสนา โดยส่งเสริมการเรียนรู้และการปฏิบัติที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตในยุคใหม่ บทสรุป พุทธศาสนาเป็นแสงสว่างในทุกยุคสมัย พุทธศาสนาในไทยไม่เพียงแต่เป็นศาสนาที่สืบทอดจากอดีตแต่ยังเป็นหลักของศีลธรรม ที่ช่วยสร้างความสมดุลในสังคมความท้าทายที่เกิดขึ้นในอนาคตจะกลายเป็นโอกาสในการปรับตัวเพื่อรักษาความงดงามและคุณค่าของพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไป